สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Martok Martech นะครับ episode นี้เป็น episode ที่ศูนย์เลย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น episode เปิดสุดของเราเลยนะครับ ก็ผมนะครับชื่อแบงค์ครับ เป็น host ของรายการนี้ ก็ใน episode นี้นะครับผมจะเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงมาจัดรายการ Martok Martech แล้วก็ทำไมถึงต้องชื่อมาถกแล้วก็ Martech แล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแถม ผมอยากจะมาแชร์ว่าวิธีการแนวคิดในการเลือก Martech มาใช้กับธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้าง มีแนวคิดยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเริ่มจากที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงจัด Martok Martech ขึ้นมา จริงๆมันเริ่มจากตอนที่ที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับคนชอบมาถามผมบ่อยมากว่าเฮ้ย Martech ตัวเนี้ยดีหรือเปล่า หรือว่าเขามีเหมือนปัญหาอย่างนี้อยู่ เขาควรจะเอา solution ไหนมาใช้นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยครับต้องตอบคำถามพวกนี้บ่อยอยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเอาคำตอบที่เอาไปตอบคนหลายๆคนเนี่ยมาจัดเป็นรายการซะเลยนะครับมันคงจะดีที่ผมจะเอาเรื่องของ Martech นะครับตัว tool ต่างๆ ที่ผมเคยใช้หรือว่าใช้อยู่หรือว่าคิดว่าเคยทดลองแล้วเนี่ยคิดว่ามันโอเคมันดีเนี่ยเอามาแชร์ให้ดูได้ฟังกันก็น่าจะดีครับ คำว่า Martech เนี่ยเป็นคำสมาสระหว่าง Marketing กับเทคโนโลยีครับคือถ้าเกิดแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยมันคือการที่เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยทำการตลาดใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติเวลาเขาพูดถึง Martech กันเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่เครื่องมือช่วยการตลาด มันจะมีเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการขาย การให้บริการ การบริหารจัดการต่างๆด้วยนะครับ และนี่ก็เลยเป็นที่มาของรายการมาถก Martech ครับ ก็รายการเนี่ยจะเป็นรายการที่ผมจะมาถกเรื่องราวของ Martech ที่จะทำให้ชีวิตและการทำงานของคุณดีขึ้นครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมเอาแค่ Martech เนี่ยมาเล่นให้ดู มาเปิด demo ให้ดูเนี่ยมันคงจะธรรมดาเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมเนี่ยนอกเหนือจากการที่โชว์ demo ให้ดูแล้วเนี่ยผมยังจะมาพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของ Martech แต่ละตัว รวมไปถึงว่าผมจะมาแชร์ให้ฟังด้วยว่า Martech ตัวเนี่ยมันเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับใครบ้างนะครับ อ่าและนี่คือที่มาที่ไปของรายการมาถก Martech นะครับ ทีนี้ในฐานะที่ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี เปิด อี พี ศูนย์ ผมจะขอมาแชร์ Bonus ละกัน Bonus ที่ว่าเนี่ยคือผมจะมาแชร์แนวคิดวิธีการในการเลือก Martech ไปใช้กับธุรกิจของคุณครับ ผมมีตัวแนวคิดให้ทั้งหมด เจ็ด ข้อครับ ข้อแรกนะครับ สิ่งที่คุณควรจะดูก่อนเลยคือฟีเจอร์ฟังก์ชันของ Martech ตัวนั้น ว่ามันมีฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับธุรกิจของคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่า Martech ที่คุณมองหาอยู่เนี่ยไม่มีฟีเจอร์ที่คุณต้องการเนี่ยข้ออื่นไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือจบไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีการในการดูว่าเขามีฟีเจอร์ที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับง่ายๆเลยให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา แล้วก็ลองไปดู section ตรงเมนูครับอาจจะเป็นคำว่า product หรือคำว่า feature หรือคำว่า pricing นะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะพยายาม list feature function ที่เขามีในหน้าเหล่านี้ครับ ข้อที่สองนะครับคือตัวของ user experience หรือ ยู เอ็กซ์ แปลเป็นไทยง่ายๆคือประสบการณ์การใช้งาน คือถ้าเกิดสมมุติว่า Martech ที่คุณเลือกมาใช้เนี่ยต่อให้มันมีฟีเจอร์เลิศหรูอลังการแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าถ้ามันใช้งานยากคุณก็จะไม่อยากใช้มันจริงไหมครับ แล้วก็ต่อให้คุณจะเหมือนทนใช้มันได้แล้วกัน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาคุณใช้งาน Martech เหล่านี้เนี่ยครับคุณไม่ได้ใช้งานคนเดียว โดยส่วนมากแล้วเนี่ยคุณจะมีทีมงานของคุณเข้ามาใช้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดทีมงานของคุณเนี่ยที่อาจจะไม่เหมือน Tech Savvy หรือเชี่ยวชาญเท่าคุณเนี่ยครับเข้ามาใช้งานแล้วเขารู้สึกว่ามันใช้งานยากเนี่ยสุดท้ายเขาก็ไม่อยากจะเข้ามาใช้งาน ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่สำคัญนะครับเรื่องของ user experience ข้อที่สามนะครับคือ ยู ไอ ครับก็คือเป็น user interface พูดง่ายๆคือตัวรูปร่างหน้าตาการใช้งาน ถ้าเปรียบกับความรักนะครับไอ้ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการที่เราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สบายใจใช่ไหมครับ แต่ว่า ยู ไอ เนี่ยจะเป็นความประทับใจตั้งแต่แรกพบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยถ้าสมมติ ยู ไอ ไม่ดีเนี่ยครับมันก็อาจจะปิดกั้นโอกาสในการที่เราหรือว่าทีมเราจะเข้าไปใช้งาน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมแชร์เรื่องนี้นะ ผมคิดว่า ยู ไอ เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ ยู เอ็กซ์ นะครับ คือรูปร่างหน้าตาที่มันใช้งานง่ายเนี่ยก็จะทำให้อยากเราอยากจะเข้าไปใช้งานมันในทุกๆวัน ข้อสี่นะครับคือเรื่องของราคาอ่ะสำคัญมากเหมือนกันคือเรื่องของ business model ของ Martech ที่คุณอยากจะเข้าไปใช้ คำแนะนำของผมนะครับอย่างแรกสุดเลย คืออย่าพยายามมองหาตัว Martech ที่มันถูกที่สุด คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามี Martech สองตัวที่ราคา ศูนย์ บาท กับอีกตัวราคา สามร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าไอ้ตัว ศูนย์ บาทเนี่ยเขาหาเงินหารายได้ยังไงเนี่ยครับ อย่าไปใช้นะครับ เพราะมีความเป็นไปได้สูงมากที่คุณเนี่ยจะไม่ได้เป็นลูกค้าเขา แต่ว่าคุณเป็นสินค้านะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในความเห็นผมจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาเนี่ยของฟรีเนี่ยแพงกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาปล่อยให้คุณใช้ฟรีๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดฟรีจริงๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีเหมือน resource ไปพัฒนาตัว Martech เขาต่อเพิ่มเติม อ่ะ มีอีกข้อหนึ่งนะครับ คือนอกจากไม่ต้องมองหาตัว Martech ที่ถูกที่สุดแล้วเนี่ยครับ ผมคิดว่าคุณเองก็ไม่ควรจะต้องมองหา Martech ที่มันแพงที่สุดเช่นเดียวกัน คือตัวที่แพงที่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่มีฟีเจอร์ฟังก์ชัน โอ้โห อลังการมากมาย แต่คำถามผมสุดท้ายคือว่าคุณได้ใช้งานมันแค่ไหน ของที่แพงเนี่ยบางทีมีฟีเจอร์ร้อยอย่าง คุณอาจจะได้ใช้งานมาแค่ ห้า อย่าง สิบ อย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่คุณจะเลือกใช้ Martech เนี่ยครับ คุณไม่ควรจะเลือกตัว Martech ที่ถูกที่สุด หรือว่าก็ไม่ควรเลือก Martech ที่มันดีที่สุดแต่แพงที่สุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสอง option เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณ คุณควรจะต้องเลือก Martech ที่มันตอบโจทย์กับธุรกิจคุณที่สุดครับ เหมาะสมกับธุรกิจของคุณที่สุด ข้อที่ห้านะครับเป็นเรื่องของ knowledge base แล้วก็ support คือไอ้ knowledge base กับ support เนี่ยเป็นของที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม เพราะคิดว่าไม่ค่อยสำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโคตรสำคัญ เพราะว่าพอคุณตัดสินใจเข้ามาเลือกใช้ Martech ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดคุณเข้าไป implement ไปทดลองใช้มันอย่างจริงจังเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะต้องมีคำถามหรือว่าติดปัญหาบ้างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า knowledge base หรือว่า support เขาไม่ดีพอเนี่ย สุดท้ายคุณก็จะไม่สามารถใช้ตัว Martech ที่คุณเลือกใช้งานหรือว่าซื้อมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ข้อหกนะครับ คือสิ่งที่ผมจะดูคือเรื่องของ ecosystem หรือว่า integration ความหมายคือ Martech ตัวนั้นเนี่ยครับเชื่อมต่อกับตัวอื่นๆแค่ไหน ในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า one size fits all อีกแล้ว คือไม่มีตัว Martech ตัวไหนที่แค่ตัวเขาตัวเดียวทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือ Martech ตัวไหนเนี่ยที่เขาพยายามเคลมว่าเขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะทำได้ไม่เก่งสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองดูด้วยว่าปกติ Martech ที่คุณเลือกมาใช้เนี่ยเชื่อมต่อกับตัวอื่นได้มากน้อยแค่ไหนครับข้อที่เจ็ดนะครับเป็นข้อสุดท้ายและที่ผมจะดูคือชื่อเสียงของ Martech นั้นๆนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมดูพวกฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็ราคาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันจะมีอีกประมาณสามสิ่งสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะดู อย่างแรกคือผมอยากจะดูว่าทีมที่ทำเนี่ยเป็นใคร อย่างที่สองคือผมจะดูว่าทีมที่ทำเนี่ยเขามีทีมใหญ่ทีมเล็กแค่ไหน แล้วก็สุดท้ายคือผมจะดูว่านักลงทุนใน Martech ตัวนั้นเนี่ยคือใคร ถ้าตัวทีมของเขาเนี่ยไม่ได้มีความสามารถมากพอ หรือว่าทีมไม่ใหญ่พอเนี่ยหรือว่าไม่มีนักลงทุนเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาอาจจะอยู่ได้ไม่ยาวพอครับการเช็คข้อมูลเหล่านี้ครับจะเป็นการเช็คเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจว่าคุณเนี่ยจะไม่ถูกทิ้งไว้กลางทางนะครับและนี่คือที่มาที่ไปของรายการมาถก Martech รวมถึงหลักการในการเลือก Martech มาใช้งานนะครับสุดท้ายนะครับผมมีอีกสองอย่างที่อยากจะฝากไว้ อย่างแรกคือตัว Martech เนี่ยถือเป็น tool set ถือเป็นเครื่องมือ จริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญกว่า tool set เนี่ยคือเรื่องของ mindset แล้วก็ skill set นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Martech เนี่ยต้องเป็นคนที่ใช่ด้วย เขาต้องมีความรู้มีความสามารถในการใช้งาน Martech ให้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการ train การพัฒนาคน เรื่องที่สองคือพอขึ้นชื่อว่า Martech แล้วเนี่ยมันมีคำว่า Tech ห้อยท้ายใช่ไหมครับแสดงว่าคือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อะไรที่ผมแชร์ในวันนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ในวันหน้านะครับเพราะฉะนั้นพอคุณฟังรายการของผมจบแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ อี พี ไหนก็ตามเนี่ยครับผมแนะนำให้คุณเข้าไปเว็บไซต์ของเขาแล้วก็ศึกษาต่อด้วยนะครับการลงทุนใน Martech ก็มีความเสี่ยงเหมือนการลงทุนซื้อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนครับก็อันนี้คือสองสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับถ้าคุณอยากจะให้ผมหยิบ Martech ตัวไหนมาถกก็สามารถบอกผมมาได้เลยนะครับก็สุดท้ายจริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการมาถก Martech และ Content Shifu ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ